สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Soulland New World นะครับผมอยู่กับผม LUNGFAPZ นะครับก่อนอื่นก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้มันเป็นคลิปที่ลุงเนี่ยอัดแล้วก็พูดไว้แล้วนะครับแต่ว่าพอจะเอาคลิปมา render ตัดต่อนะครับกลับกลายเป็นว่าลืมเปิดไมค์ครับผมก็เลยต้องกลับมาพากย์เสียงใหม่อีกรอบนึง <laughs> เพราะงั้นคลิปมันอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับโอเคแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับกับ Stella Gold Plus บริการเติมเกมออนไลน์มากมายนะครับทั้งมือถือและ PC ว่าจะเป็นเกมเก่าเกมใหม่ ROV Free Fire PUBG Genshin Impact Soulland New World สัพยุทธวิญญาจารย์หรือว่าจะเป็น Ragnarok ภาคต่างๆรวมถึงเกมใหม่ในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Odin Valhalla รวมไปจนถึง Garena Delta Force ทาง Stella ก็รับเติมนะครับแต่ทุกครั้งที่เติมเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ FJ07 เป็นรหัสแนะนำของลุงอย่าลืมบอกแอดมินว่ามาจากช่องของ LUNGFAPZ ด้วยนะครับ เอาล่ะเรามาพูดถึงเกม Soulland กันดีกว่านะครับเกม Soulland นะครับเปิดให้เราเล่นมาก็ได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าเพื่อนๆผมไม่หลายคนนะครับหรือว่าคนที่ผมรู้จักเนี่ยนะครับต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเอ๊ะทำไมตอนนี้ Soulland เนี่ยถึงรู้สึกว่ามันไม่น่าเล่นแล้วครับพี่อะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ประมาณว่า เรารอมันนานเกินอะแต่ละระดับเนี่ยมันนานมากๆแล้วก็ใน1สัปดาห์เนี่ยเราก็จะทำกิจกรรมเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆแบบนี้อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้คนเล่นเนี่ยรู้สึกเบื่อกันได้นะครับแต่ลุงก็ยังขอยืนยันนะครับว่าตัวเกมมันก็ยังคงสนุกแล้วก็ยังน่าติดตามอยู่นะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยลุงเนี่ยได้เข้าไปเล่นแล้วก็มี react มากมายนะครับเกี่ยวกับฉากเปิดตัวใหม่ๆของมันแต่ว่า
การขอพรนี้ได้ผลจริงเหรอเนี่ย
ลืมเปิดไมค์ครับอย่างที่บอกแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาพูดถึงกันแค่ไม่กี่อย่างแค่นั้นเองก็แล้วกัน <laughs> เพื่อให้คลิปมันดูสั้นลงแล้วก็ไม่ได้ดูน่าเบื่อโอเคเราเข้าไปที่จังหวะแรกที่ลุงได้เปิดเข้าไปกันก่อนดีกว่านะครับพอได้เปิดเข้าไปในตัวเกมนะครับก็ปรากฏว่ากระเป๋าเนี่ยก็เต็มนะครับของอะไรก็เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับแล้วก็มีเนื้อเรื่องที่เพิ่มเข้ามาด้วยกันเนี่ยถึง มี quest หลักแล้วก็ quest สีม่วงสีชมพูเนี่ย2 quest นะครับที่ลุงไม่ได้ทำนะครับแต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยตอนที่ลุงอัดเนี่ยลุงได้เดินเนื้อเรื่องหลักไปด้วยนะครับซึ่งมันเป็นฉากเนื้อเรื่องที่ทางเหล่าของเจ็ดประหลาดเนี่ยนะครับเดินทางไปจนถึงเกาะของเทพสมุทรนะครับแล้วก็เป็นฉากที่ถังซานไม่ใช่เป็นฉากที่ตัวเราผู้เล่นนะครับได้ไปดึงเอาตรีศูลเทพสมุทรออกมานะครับซึ่งมันเป็นฉากที่เห็นแล้วว้าวมากๆแต่ก็ยังคงมี นิดหน่อยนะนิดหน่อยขอพูดถึงหน่อยนิดหน่อยนะก็คือ มันไม่มีเสียงเอฟเฟกต์อีกแล้วว่ะ แอนิเมชัน cutscene เขาทำมาดีมากนะแต่เขาไม่ใส่ เอฟเฟกต์เสียงหรือว่า มันควรจะมี sound อะไรที่ทำให้เราผู้เล่นเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นกับมันหน่อยแต่ว่าเหมือนทางทีมงานจะไม่ได้ใส่มานะครับแต่ก็ไม่เป็นไรโอเคเอาเป็นว่าแค่นั้นก็จบไปแล้วครับนะครับก็สำหรับ ในส่วนของตัวการเดินทางไปเกาะเทพสมุทรนะครับต่อมาในส่วนของตัวสหายนะครับที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับที่เข้ามานะลุงได้เปิดแล้วก็เกลือนะครับผมก็ไม่ได้นะครับก็คือมีในส่วนของตัวปีปีตงนะครับแล้วก็มีทูตสวรรค์6ปีกนะครับที่เข้ามาเป็นระดับ UR นะครับ ใครที่อยากจะวัดดวงหรืออยากจะกลับมาเล่นเนี่ยตอนนี้ก็ มาเสี่ยงดวงได้นะเผื่อจะโชคดีนะครับแต่ของแจกเนี่ยเขาก็ยังคงมีมากมายเหมือนเดิมนั่นแหละในส่วนของเนื้อเรื่องนี่บอกเลยว่าทำดีมากนะครับระดับเนี้ยโอเค พูดกันมาจนถึงตอนนี้เรามาพูดถึง Soulland New World กันบ้างดีกว่านะครับเป็นสิ่งที่ลุงเนี่ยอยากจะพูดมานานแล้วก็คือระบบ gameplay โอเคก็ยังคงเดิมแหละไม่ได้มีอะไรที่ปรับเปลี่ยนไปนะครับทุกอย่างก็ยัง เล่นในแบบเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเลยพูดตรงๆนะครับแต่สิ่งที่ มันทำให้ผู้เล่นนะครับไม่ค่อยอยากจะเล่นกันต่อแล้วนะครับนั่นก็คือ การเลื่อนระดับที่แสนยาวนานแบบยาวนานมากๆระดับ86ถ้าลุงจำไม่ผิดตอนที่อัดเนี่ยรู้สึกว่ามันจะอยู่วันที่26เลยนะ20กว่านะเพื่อที่จะไประดับ86ซึ่งทั้งเซิร์ฟตอนนี้ระดับ85คือมันนานแบบนานมากๆมันนานจริงๆนะครับและในระหว่างที่เรารอระดับรอการเลื่อนเลเวลเนี่ยนะครับในกิจกรรมต่างๆที่เข้ามาโอเคแหละมันมีกิจกรรมเข้ามาแต่นะต้องวงเล็บคำว่าแต่นะครับแต่กิจกรรมเหล่านั้นอ่ะมันเป็นอีเวนต์ในเกมที่ให้เราเนี่ยอาจจะเสี่ยงดวงเติมเงินเสี่ยงดวง เปิดตู้กาชาคือมันเป็นอีหลอบเนี้ยตลอดเลย มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในแต่ละสัปดาห์ยกตัวอย่างเช่นใน1สัปดาห์เราอาจจะอยากเล่นโหมดอะไรใหม่ๆหรือมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้เราเล่นบ้างแต่รู้สึกว่า1สัปดาห์ผ่านไปรับของสิ่งที่เราต้องทำก็คือลงดันทดสอบทีมรบ ลงซิลหลัวทำกิจสำนักตอนทุ่มครึ่ง ตลอด7วันคุณจะเจออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมเข้ามาคือเจียหลิงใช่ไหมมีเจียหลิงเข้ามาแล้วมันยังไงต่อคือ เมื่อคุณทำทุกอย่างนั้นครบแล้ว มันจะเหลือแค่อย่างเดียวที่ให้รอก็คือเจียหลิงเหรอในวันเสาร์ใช่ไหมถ้าลุงจำไม่ผิดนะแล้วก็กิจสำนักก็คือทุ่มครึ่งของทุกๆวันถ้าหากว่าทำทุกอย่างจบแล้วในทุกๆวันก็ต้องกลับมาเล่นแค่ตอนทุ่มครึ่งทำจบก็ปิดเกมมันเป็นอะไรแบบนี้ตลอดสัปดาห์มันเลยทำให้เพื่อนๆผมหรือว่าหลายๆคนที่ผมรู้จักเนี่ยนะครับเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าลุงผมไม่ไหวแล้วครับผมเล่นต่อไม่ได้มันเบื่อลุงพาผมเล่นเกมใหม่ๆหน่อยอะในฐานะที่ตัวลุงเองนะครับลุงก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่เล่นเกมคนหนึ่งแล้วกันไม่กล้าเรียกตัวเองว่าตัวเองเป็น creator นะก็เราก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นเกมและเราก็ชอบแชร์เกมกับเพื่อนๆพอมันมีเกมใหม่ๆเข้ามาเราก็แชร์กับเพื่อนเราก็เล่นกับเพื่อนนะครับดังนั้นเนี่ยพอมีเกมใหม่ๆเข้ามาที่มันอาจจะ มี Gameplay ที่แตกต่างไป หรือมีอะไรใหม่ ๆ ให้เราได้ดู มันก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะเล่นเกมนั้นมากกว่า และหลายคนก็เลยถอยออกจาก Soulland ออกไปนะครับ และยิ่งตอนนี้นะครับ บ้านเราเนี่ยเราอยู่กับเกมBattle Royale เราอยู่กับเกม shooter มาค่อนข้างนานแล้วกับเกมเดิมๆยกตัวอย่างเช่น PUBG ใช่ไหมเราอยู่กับ PUBG กันมานานมาก เราอยู่กับ Free Fire กันมานานมากๆ แล้วทีนี้อยู่ๆเขาก็มี Garena Delta Force โผล่มา มันก็เลยเป็นเหตุว่าเอ้ยอยากจะเปลี่ยนรสชาติ พอคนเล่นไปเล่น Garena Delta Force ปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นว่าอุ้ยติดใจอุ้ยเกมแม่งสนุกเกมแม่งมันภาพมันสวย หลายๆคนก็เลยเขวไปทางนั้นนะครับ แต่ก็ต้องแยกกันให้ออกนะครับว่าเกม MMO เนี่ยมันเป็นเกมเฉพาะกลุ่มจริงๆ บางคนก็ชอบเกม MMO RPG แต่ MMORPG ตอนนี้ที่เขางอกออกมาใหม่ก็มีเยอะเหมือนกัน แล้วยิ่งถ้าเอาแบบเล่นโคตรยากเลย แบบยากสุดหินทำของยากๆ ระบบเล่นแบบจริงจัง ก็จะเป็น Odin Valhalla ใช่ไหมครับ ที่ตัวเกมถูกพัฒนาโดย Unreal Engine นะครับ ภาพมันสวยอยู่แล้ว ภาพสวยไม่พอนะ เกมยังเล่นยากโคตรๆ <laughs> ยากแบบยากมาก ซึ่งมันก็อาจจะไปถูกตาถูกใจใครหลายๆคนที่ชอบเล่นเกมยาก แต่สำหรับสายที่เล่นเกมง่ายๆเนี่ยแน่นอนว่า Soulland ก็ตอบโจทย์อยู่แล้ว แต่ตอนนี้ทาง Soulland เนี่ยเขา เหมือนที่ข้างต้นที่พูดไปอะนะมันคือเรื่องจริงนะครับนี่ต้องพูดจริงๆนะสำหรับแฟนเกมฟังดูอาจจะไม่ชอบใจ แต่ลุงก็เคารพเรานะ เพราะลุงเองก็เป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วก็เป็นคนที่เล่นเกม Soulland เนี่ยมานานมากๆ โดยส่วนตัวของลุงเกมยังคงสนุกและลุงก็ยังเล่นอยู่ แต่เพียงแค่ว่าลุงอ่ะเป็นคนที่อย่างที่บอกว่าเราเล่นเกมเราเป็นเขาเรียกว่าอะไรเราเป็นยูทูบเบอร์เนาะเราเป็นคนที่ อยู่ในสังคมออนไลน์น่ะเราจะเรียกว่าตัวเองเป็น creator กูก็อายมากเลยเพราะว่ากูก็ไม่ได้ถึงขั้นจะเป็น creator มืออาชีพขนาดนั้น แต่เราเล่นเกมปุ๊บเราเจอเกมอะไรเราก็ต้องแชร์กับเพื่อนเพราะเราแชร์กับเพื่อนมันก็เหมือนการชวนเพื่อนมาเล่น เพราะฉะนั้นเนี่ยคนประเภทพวกผมเนี่ยมันจะเป็นการเล่นเกมใหม่ๆไปเรื่อยเกมไหนใหม่เข้ามาเนี่ยเราก็จะเล่นเกมไหนที่ เราเล่นกันมาแล้วจนรู้จักทุกอย่างแล้วเนี่ยเราก็จะพักมันไว้ก่อนนะครับแต่เราก็จะไม่เล่น แต่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ลุงกลับไปเล่นเกมเก่าที่ลุงไม่เล่นโคตรนานเลยนั่นคือ ROV นะครับ ROV เนี่ยเป็นเกมที่ ไม่ว่าคุณจะกลับไปเล่นกี่ครั้งคุณก็ยังสนุกกับมันอ่ะเห็นไหมคุณก็ยังคงสนุกกับมันอยู่ไม่รู้มันเพราะเหตุอะไรแหละมันมีมนต์ขลังอะไรของมันไม่รู้แต่มันก็ยังสนุก แต่ทั้งนี้นั้นก็ต้องบอกว่ามันบริบทมันคนละเกมกันมันคนละสไตล์คนละแนวนั้นมันพูดเปรียบเทียบกันไม่ได้ แต่เรากำลังพูดถึงเกม Soulland ไง Soulland ที่ ตลอด1สัปดาห์หลายๆคนบอกว่าอยากให้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้หน่อย มันมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่ผมไปเห็นในเพจของเขาเป็นคอมเมนต์ที่ฟังแล้วมันรู้สึกกระตุกต่อมอยู่เหมือนกัน คอมเมนต์นั้นเขาบอกว่า ไม่ได้ insert ภาพนะเพราะว่าไม่มีภาพประกอบ แต่ก็ไปเปิดอ่านดูเขาบอกว่าเกมอะไรยิ่งเล่นคนก็ยิ่งน้อย อันนี้ก็ไม่เถียงนะครับ โดยเฉพาะในสำนักผมเนี่ย ก็เหลือคนเล่นอยู่แค่ 6-7 คน ส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ on มา 1 เดือน นานสุดถึง 4 เดือนนะครับ ในสำนักนะแบบไม่เล่นเลยอ่ะคือมันขนาดนั้นนะครับ ทั้งที่เขาคนนั้นนะครับเขาก็เป็นแฟนอนิเมะเหมือนกัน ที่หนักที่สุดคือเพื่อนของผม มันเติมเยอะมากนะครับในเกมเนี้ยมีแฟชั่นอะไรมามีอะไรมาคือมันเติมหมดเลยนะครับมันเติมเอาหมดทุกอย่างจริงอันไหนสู้ไหวก็ไหวอันไหนไม่ไหวก็ไม่ไหวถึงขนาดนั้นก็ยังคงเลิกเล่นแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงก็ถึงขั้นกับไปหาซื้อ ID มาเล่นด้วยซ้ำในราคาหลักพันแล้วก็ต้องตัวเองต้องมาเติมเพิ่มอีกเพื่อให้ได้ของเนี่ยคนคนนั้นก็ยังคงเลิกเล่นแล้วผมชวนเขามาเล่นก็เป็นคำตอบที่ได้จากเพื่อนก็ประมาณว่าโอ๊ยพอแล้วพี่คือผมก็พอจะเข้าใจได้เหตุผลที่เขาบอกว่าพอแล้วพี่มันก็เป็นเหตุผลที่ผมพูดมาข้างต้นนั่นแหละคือเราอยากเห็นอะไรมากกว่าการถูกจำกัดจำเขี่ยให้ย่ำอยู่กับที่เราอยากเห็นการพัฒนาที่มันเป็นรูปธรรมในตัวละครของเราหรืออะไรก็แล้วแต่เราผู้เล่นที่แบบ แหมทุ่มไปซะทุกอย่างสิ่งที่เราเห็นได้มีเพียงแค่อย่างเดียวคือพลังเราเพิ่มขึ้นแล้วมันยังไง มันไปไม่ถึงในสิ่งที่อยากจะเห็นน่ะผมเข้าใจว่าคอนเทนต์ระดับ90มันอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่แบบต้องว้าวแน่ๆเลยคนก็ต้อง แบบต้องอดใจรอกันนะทุกคนแต่พูดถึงผู้เล่นความรู้สึกของผู้เล่นในตอนนี้อาจจะเบื่อกับความจำเจ ง่ายๆเลยผมว่ามันน่าจะเป็นที่ความจำเจนี่แหละมันจำเจอยู่กับที่อ่ะมันผมไม่รู้จะพูดยังไงต่อแต่ก็นะในฐานะที่ลุงมาอยู่ตรงนี้แล้วลุงก็ขอบอกว่า เกม Soulland นะครับเป็นเกมที่ยังคงสนุกอยู่นะทุกคนและมันมีเสน่ห์ในแบบของมันใครที่ยังไม่ได้กลับมาเล่นเนี่ยกลับมาเล่นเป็นเพื่อนลุงหน่อยนะครับเพราะตอนนี้ลุงไม่มีเพื่อนเล่นเลยนะคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะแพร่มๆประมาณนี้แหละนะครับไม่ได้อยากจะพูดอะไรให้มันยาวไปมากกว่านี้ก็แค่อยากจะบอกว่าลุงเนี่ยยังเล่นอยู่นะแล้วก็คลิปวิดีโอเนี้ยที่อัดเนี่ยอย่างที่บอกว่าลืมเปิดไมค์แต่ตอนที่ลุงอัดเนี่ยลุงจะอธิบายในคลิปชัดเจนมากเลยว่าคือลุงเนี่ยไม่ได้กลับมาเล่นนานพลังมันไม่ทันเขาคืออยู่แค่ระดับตำนานหนึ่งแค่นั้นเองนะครับโอเคฝากกันเพื่อนด้วยนะครับกับ Stella Gold Plus นะครับบริการเติมเกมออนไลน์มากมายนะครับว่าจะเป็นเกมใหม่หรือเกมเก่าเกมมือถือหรือว่าเกม PC สามารถแอดไลน์ไปถามแอดมินได้นะครับคลิปนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ